โอ้ มะม่วงดอง แบบ อันนี้บ่ค่อยกรอบปานใดแม่ อยากกิน เมนูเปรี้ยวปาก ตรงนี้เลย ไผน้ำลายแตกนำแหน่ค่ะ เท ไป ไม่ กรอบคัก กรอบคักกรอบแน่ น้อยๆ กรอบกว่าใหญ่ๆ ลองแบบบักม่วงใหญ่ ม่วงใหญ่กะบ่เชิงกรอบนะ แต่รสชาติของบักม่วงใหญ่มันสิแบบ มีความคล้ายๆ ออกหวาน ออกแช่อิ่มแน่ เพราะมันเป็นแถวบ้านเฮานะ ตัวนี้จะเป็นมะม่วงเบา หรือว่ามะม่วงน้อยนะ แจ่วเกลือแบบหลายๆ มีความกรอบ กรอบคัก อย่าเด้งน้ำเด้อ กินแล้วอะ สะใจ ตัวบักม่วงตัวเนี้ย บักม่วงน้อยหรือบักม่วงเบา น่าจะ บ่แน่ใจว่าเป็น เขาเอิ้นว่าบักม่วงหยัง แต่เขาบอกว่ามะม่วงเบาดองเกลือ มันจะมีความกรอบ มีความเปรี้ยว แล้วก็มีความแบบหวานนิดเดียว ส่วนบักม่วงแบบนี้ หน่วยใหญ่ๆ นี่ มีความหวานอมเปรี้ยว อร่อยกว่าตัวใหญ่ แต่ไม่มีความกรอบ เอ้ย อร่อยกว่าตัวเล็ก แต่ไม่มีความกรอบเลย อาจจะตัวน้อยมันแบบหน่วยพอดีแบบกัดกับคำเดียวเนาะ แต่กินอันน้อยย้อนว่ามันกรอบ แต่ก็รสชาติดีทั้งสอง ใครที่ไม่ชอบติดหวานแบบนี้เลย แต่เนี่ยมีติดหวานนิดนึง ออกไปฟีลคือจั่งแช่อิ่ม มะม่วงดองบ้านเฮาแหม อันนี้อาจจะเป็นมะม่วงดองฝั่งทางใต้ มันกรอบ กินส้มยามบ่าย บักม่วงดอง บักม่วงดอง บักม่วงปุ่ม บ้านเราเอิ้นบักม่วงปุ่มเด้ บักม่วงปุ่ม แต่ว่าถ้าทางบ้านภาษากลางเอิ้น อาจจะเอิ้นเป็นมะม่วงแก้วบ่คะ แม่นบ่ มะม่วงแก้วอยู่บ่ ก็อยากกินหม่าล่าไหม ถ่ายคลิปแล้วสิไปกินหม่าล่า กินพอแบบหอมปากหอมคอ พอแซ่บว่าซั่น ใครชอบกรอบตัวนี้เลย แน่นหน่อยๆ กินหน่อยบ่ตาย กินได้ให้โทษเด้อ พวกมะบกม่วงดองพวกอย่างนี้นะคะ กินพอหอมปากหอมคอ เดี๋ยวกินหลายมันสิจุดๆ นะ กินหลายจุดๆ อากาศกะครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ตั้มกะว่ามันอันโอเคอยู่ เฮ้ย ขี่เร็วหลาย เดี๋ยวสแลกเด้อนั่น ขี่สเก็ตบอร์ดมาแล้วใส่สแลกเด้อ เอาพี่น้องคะ ไปหามากินเด้อ มะม่วงดอง หรือว่ามะม่วงแช่อิ่มนะคะ กินพอหอมปากหอมคอ เดี๋ยวสิจูดๆ นะคะ พี่น้องคะ ค่ะลูก อ่ะพี่น้องคะ ลูกมากวนแล้ว สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ค่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ